ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้วยจระเข้มากครับ สถานการณ์ช่วงโควิดก็ ไม่มีคนออกมาครับ จริงๆมันก็ไม่ควรออกมาหรอกครับ แต่ว่า มันไม่มีคน เราอยู่ห่างคนคือจำเป็นต้องออกมันก็ต้องออก ห่างกันอยู่ที่ 2 เมตรใช่ไหมครับเราเว้นระยะห่างกันที่2 เมตร ตอนนี้ เอาเจ้า GoPro Max นะครับ เดินขึ้นมาบน หอชมนกครับ ก็ดูทดสอบการสั่นครับนี่ผมเดินขึ้นแบบมา น่าจะประมาณ4ชั้น จะพยายามถ่ายให้มันทันที่ 90 วินาทีนะครับ เพราะว่ามันสามารถจะอัพ ได้ ขึ้น YouTube ได้เลยเดี๋ยวผมวิ่งเลย จะไม่ทันละ ถึงชั้นบนสุดแล้วครับ จุดชมวิว ใช้เวลาเดินขึ้นมา 1 นาที เดี๋ยวท่านี้ครับเดี๋ยวอัพรูปไว้ได้ครับ